ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไปครับผม พร้อมนะฮะ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาใต้วันละคำกับซีเกมและกาฟิลนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับที่เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมีคำภาษาใต้ที่จะมาสอนกันคำว่าอะไรครับคุณกาฟิลครับ
เล่งตาย
ฮะ
เล่งตาย
ฮะ แล่งตายแปลว่าพูดใต้ <coughs> วันนี้จะมาเสนอคำว่า ปวดหัว ปวดหัวกาฟิลภาษาใต้พูดว่าอะไร ปวดหัว
อร่อยเจ็บหัวเม็ด
<laughs> ที่ปวดหัวภาษาใต้ว่าอะไรครับ
อร่อยเจ็บหัวเม็ด
นี่ไม่ได้เตรียมนะว่ามาเองเว้ย พูดอีกทีสิขออีกทีครับ
อร่อยเจ็บหัวเม็ด
ทุกคนพิมพ์ตามครับ พิมพ์ตามครับอร่อยจะปั้วเม็ด
อร่อยเจ็บหัวเม็ด
ทุกคนพิมพ์ตามครับผมพิมพ์ตามกาฟิลครับกาฟิลขออีกทีครับ
อร่อยเจ็บหัวเม็ด
อร่อย <laughs> ยกตัวอย่างกาฟิลเรามาพูดกันในชีวิตประจำวัน นะ <coughs> ตัวอย่างสมมติว่ามันเป็นคนสองคนคุยกันนะครับ สมมุติเรากำลังนั่งทำการบ้านอยู่ปึ๊บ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 แล้วมันยากมากเลยแล้วกาฟิลกำลังจะบอกพี่ว่าพี่เกมการบ้านนี่มันยากจังเลยปวดหัวหมดแล้วจะพูดภาษาใต้ว่าอะไรครับ
อร่อยเจ็บ
ไม่ใช่ต้องเป็นประโยคเลยพี่เกมการบ้านมันยากจังเลย กาฟิลปวดหัวหมดแล้วเนี่ย พูดภาษาใต้ว่าอะไรครับ
บดหัวเม็ด
อย่าเอายาวไปเอายาวไป ยาวไปไหม การบ้านมันยากนี่อันโลยจะปั้วเม็ดพูดได้ไหมครับ
การบาปมันยานนี่อันโลยเจ็บหัวเม็ด
ขออีกทีครับขออีกทีครับ
การบ้านมันยากอันโลยเจ็บหัวเม็ด
อันโลยจะปั้วเม็ด นะฮะซึ่งก็แปลว่าปวดหัวอะไรประมาณนั้นนะครับใช่ แล้ววันนี้ก็ปิดรายการนะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาดูกันวันนี้นะครับผมนะฮะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับคุณกาฟิลครับใช่ป่ะครับ วันนี้นะครับขอสนับสนุน นะครับผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตาสามแม่ครัวหัวป่าไข่เจียวธรรมดาหมายังไม่กินนะครับและก็ต้องยังขอบคุณไปยังกับเมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนึกถึงยาธาตุตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมนะครับกาฟิลนะครับ นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณไปยังสายการบินคาที่แปซิฟิกถึงจะถึงที่หมายสายแต่ก็ตายพร้อมๆกันวันนี้สวัสดีครับผม